เอ้ย งั้นกินไม่ทันใจอ่ะแม่งเอาต่อท่อเข้าปากเลยงำงำเดี๋ยว เออ
ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไร
เออ
ตัวอะไรวะ
มึงจะไหมจะไม่กินขนมมึงตายตายไปตายไปนี่กูจะช่วยมึงต้มน้ำนี่เอาไปกันเลย
เฮ้ยรถเล่นได้ก็คือว่าขึ้นบนตู้เย็นนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรมาตามกูมาตามกูว้าวอย่าตามกูอย่าตามกูว้าวว้าวช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตามกูว้าวว้าว ลงมาเลยจ้ะลูกได้แล้วค่ะแม่ เฮ้ยกูไปแล้วเว้ยกูไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้วแม่งใช้การแต่กู กูไปแล้วเว้ยกูไม่อยู่บ้านแล้วว้าว ว้าว เฮ้ย
เอาเฮ้ยกลับมาก่อน เดี๋ยวก่อนนั่นหน่อยนะ
ตกใจตกใจด้วยนี่เว้ยหมาบ้านคนอื่นกัดแต่บ้านหมาบ้านกูฟันเว้ยมึงเข้ามาดิมนุษย์มึงก้าวผ่านเข้ามาในบ้านกูออกไป เอาไป มึงก้าวกว่าตีนะโอ้ยจังหวะนี้ต้องหนีแหละ กูลอยได้ว้า เฮ้ยไอ้นี่ไงนี่มันแย่งผมมึงอะตบแม่งเลยตบแม่งเลยเพื่อน แย่งผมแล้ว ว้าวว้าวว้าวกระดูก เฮ้ย
เฮ้ย อะไร โอ้ยคนก็แกล้งกลัวอะไรไม่น่ากลัวเลยว้า เอ้ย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  ไม่มีอะไรแค่เป็นโรคชักกระตุก
เฮ้ยไฟนี่มันร้อนจังวะโอ้ยแสบหน้าหมดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยช่วยด้วยค่ะตายแล้วไอ้ยอย่าเพิ่งช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะตายแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้ไปไหนมานี่ เอาตายแล้ว ช่วยด้วยค่ะตายแล้วตาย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 แล้วรอบแล้วค่ะ
เอ้ยไม่ว่าอะไรก็จะหยุดยั้งเราไม่ได้ในการคือ การสายฝนไปเลย
โอ้ยลอยไปแล้วงำ
ว้าว แบบ แล้วยาวมันเนี่ยยาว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 แบบเนี่ย แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย น้ำตากู
ไม่เลยไม่ตัดเล็บอยู่นี่นะ
ไม่นะแต่เล็บอ่ะ ไม่ แกล้งตายดีกว่า แม่มันเคี้ยวแม่ขีบแดกแม่งเลย
เฮ้ยมึงอะมองทางด้วยมันจะมองกูเดี๋ยวก็ชนหรอกโถ่เอ้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแม่มา ไอ้เพื่อน แม่งมาเอ้ยสนใจกูหน่อยเพื่อน แม่งมาแล้วเพื่อนมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกูกำลังขดอยู่มากำลังมันเลยโถ่มายุ่งไป โอ้ขอโทษครับแม่ไม่มีแล้วครับผมไม่เกิดอะไรขึ้น
บอกตัวมึงแล้วนะเพื่อน สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อยแพ้กันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเค
เฮ้ยมึงอะ เอากูบ่อยมนุษย์ต่อยแม่งเลย
เฮ้ยขอย้ำหน่อยนะไอ้เหี้ย อย่าได้แล้ว
มีคนบอกว่าขนมนี้ อร่อยมากแถมปลาหัวมาแตกโอ้มันแข็งมากเลยนะเนี่ยไม่ออกเลยนี่ เฮ้ยมึงเล่นกับกูแรงมากใช่ไหมกัดไข่แม่งเลยมันไส้ ไข่กู
จุดนั้นมีอะไร เนี่ย มันอยู่ตรงนี้แต่ไม่เลยตกใจ
เฮ้ยแม่เรามาแล้วเพื่อนแม่เรามาแล้วเร็วเพื่อนกินนมกินนมโอ้ยเวลานมแล้วเฮ้ยมาด้วยช่วยกูด้วยกูอะไรแล้วกูโตกูผอมไปอะไรคือกูกินนมช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยมนุษย์อ้าวเฮ้ยตามเร็วพวกเราตามเร็วตามเร็ว
Ladies and gentlemen, welcome to the WWE เตะมาแล้วเตะมาเตะมาเร็วๆเพื่อน อย่ามาเอ้ยเตะไม่โดน
เฮ้ยเล่นแม่งเลยเพื่อนมาเตะกู
จิบะแล้ว
ดีกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนดีกูด้วยลงน้ำแม่งเลยดีแม่งเลย Let it go Let it go This one is เฮ้ย
อะไรเนี่ย อุ้ยอิชิแบบโอ้ยอร่อย
สว่างเลยกู ยะโปเกมอนฉันเลือกนายไปเลย